สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจ้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของการสักปากและคิ้วของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สิเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนคิ้วนี่กำลังจะไปแล้วนะคะกำลังจะสิลอกแล้วค่ะ แต่เราไม่ลอกนะคะ เพราะว่าเราสิปล่อยให้มันหลุดออกเองธรรมจาก ด้วยวิธีการธรรมชาติของเขาเขาสิท่าวาสลินแล้วเขาสิค่อยๆหลุดออกไปนะคะ เป็นวันที่สี่ของการไปทำคิ้วและปากมาค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า แล้ว สาวอุดรเป็นหยังคือจังไม่มาทำงานทำไมต้องหยุดถึงสี่วัน หลังจากที่สักคิ้วสักปากสักตามาเขาห้ามมาทำงานเหรอบ่แมนค่ะมื้อเจ้าค่ะทำงานได้เลยนะคะบ่ได้มีไม่ได้มีจิตไม่เขาอย่างยังก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตประจำวันของเราในการที่เราจะทำงานค่ะ เพียงแต่ว่าสาวอุดรขี้เกียจแล้วก็สาวอุดร เช่าโรงแรมต่อที่สต็อกโฮล์มเพื่อสาวอุดรจะได้ช้อปปิ้งให้จุใจค่ะมุเจ้าค่ะเพราะว่าที่สต็อกโฮล์มเขามีหลองมีหลอง มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับพวกกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมมี แบรนด์เนมทุกอย่างที่เราต้องการอยากจะได้หรืออะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เห็นนะคะ ก็เลยอยากที่สิอยู่หรอกก็เช่าโรงแรมอยู่นะคะ โรงแรมที่แอที่แอนไปเช่านะเขาจะอยู่ในเมืองเยตบอยเลยนะคะ ราคาเขาก็ไม่ค่อยแพงค่ะเพื่อนๆคะเพื่อนๆสามารถที่จะจับจองไปแล้วก็ไปเช่าอยู่แบบสบายๆโรงแรมที่แอนอยู่ห่างจากร้านหมอสักนี่ เดินประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ ถ้าไม่หลงค่ะ <laughs> แต่แอนน่ะหลงไปไม่ถูกนะคะ ใส่เวลาเดินอยู่ค่อนข้างที่เกือบชั่วโมงนึงค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินไปอย่างเดียวนะคะช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นไปนั่นแน่ก็เลยหลงค่ะมื้อเจ้าค่ะ ถามว่าค่าโรงแรมแพงบ่ค่าโรงแรมนี่ไม่แพงแอนสามารถตอบได้เลยนะคะ แอนไปอยู่นะโรงแรมคืนนึงนะก็ตกอยู่พันแปดค่ะพันแปดกว่าโคนนะคะมื้อเจ้าขาบวกทั้งอาหารเช้าด้วยนะคะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยู่ในเมืองสต็อกโฮล์มแล้วเฮาได้ค่าโรงแรมขนาดนี้ถือว่าถูกมากนะคะมื้อเจ้าถูกมากๆเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในใจกลางเมืองด้วยนะคะ แต่ราคาคิ้วกับราคาปากนี่แอนยังไม่ได้คุยกับคุณหมอนะคะแอนเลยไม่กล้าที่จะบอกว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะ กลัวมันผิดค่ะกลัวกลัวแม่หมอว่าหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะว่าที่เราขออนุญาตเขาคือเราขออนุญาตถ่ายแค่ตัวเราเขาบ่ได้ขออนุญาตว่าเราจะมาพูดราคาสายนอกให้เพื่อนๆฟังแต่แอนกล้าการันตีได้เลยนะคะว่าราคาไม่แพงค่ะมื้อเจ้าค่ะราคาจับต้องได้เงินไม่ถึงหมื่นโคนเพื่อนๆสามารถสวยแพ็คคู่ได้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆสามารถสวยแพ็คคู่ทั้งปากทั้งคิ้วได้ค่ะรับรองเลยค่ะเพื่อนเจ้าค่ะ อ่าผู้ใดอยากไปเดี๋ยวคอมเมนต์หรือไปที่เพจของเรานะคะเดี๋ยวแอนสิบอกให้หลังไมค์ค่ะ แต่แอนคิดว่าแอนบอกตรงนี้คงไม่เหมาะค่ะแต่ถ้าแอนบอกหลังไมค์นี่แอนบอกได้นะคะเข้าไปในเพจของแอนเลยนะคะเพจซื้อร้านเฮาเลยค่ะเพจอ่า Nion's Thai เขียนแบบนี้นะคะ Nion's Thai นี่มันก็สิขึ้น ขึ้นเป็นเพจของสาวอุดรเลยค่ะจะเป็นรูปร้านของเราเลยง่ายๆคือแบบว่าหน้าตาจะเป็นร้านของเราเลยนะคะ Nion's Thai Take Away ค่ะมันสิเป็นเพจของเฮาเลยเด้อค่ะเด้อ แอนเพิ่งทำค่ะบ่ถ้าบ่เขาไปเล่นจักเทียดอกอันโดนๆสิเขาไปเทียนึงแต่ว่าถ้านั่นจะเข้าไปตอบเพื่อนๆให้นะคะราคาไม่แพงค่ะมื้อเจ้าค่ะแล้วถามว่า เจ็บไหมที่ไปทำไม่เจ็บเลยค่ะอ่า สิเป็นประมาณแบบว่าจังใดเนาะแล้วบวมแล้วเป่งแล้วอะไรไหมถึงไม่มาทำงานบ่บวมค่ะมื้อเจ้าค่ะเรื่องบวมนี้ไม่บวมเลยเด้อค่ะเด้อแต่สำหรับคนผิวแพ้ง่ายนี่อย่างแอนนี่อาจจะบวมนะคะเพราะว่าแอนนี่ก่อนที่แอนจะไปทำแอนก็ได้บอกหมออยู่แล้วว่าแอนเป็นคนแพ้ง่ายบวมง่ายเด้อค่ะเด้อแล้ว หลายๆคนถามมาว่าคิ้วปากนี่เราเลือกสไตล์ของเราเองหรือว่าคุณหมอเลือกให้นะคะอย่างแรกเลยนี่เฮาเลือกเองเลยค่ะแล้วหมอเขาเกินเพิ่นกสิวาดให้เฮาแล้ว มันมันไม่สวยเหมือนที่หมอหมอเขาดูเขาดูโง่เฮงใช่ไหมคะภาษาไทยเขาจะเรียกโง่เฮงเหรอโง่เฮงคิ้วแล้วก็ใบหน้าให้เราเขาทำให้เรามันออกสวยกว่าที่เราคิดไว้อีกค่ะที่เราคิดว่าเราจะไปเอาแบบนี้มันไม่ใช่นะคะเราสามารถทำตามใจเราได้หรือเราสามารถที่จะให้หมอเลือกให้ได้แล้วแต่ตัวเราเลยค่ะแต่สำหรับตัวแอนนี่หมอเลือกเลือกทรงนี้ให้ค่ะเมื่อเจ้าคะแต่สีปากนี่แอนเลือกสีเองนะคะแต่คิ้วนี่คิ้วที่แอนเตรียมไปนะแอนเป็นคนหน้าเล็กแต่แอนอยากได้คิ้วใหญ่ๆมันเลยออกมามันเลยมันมันเลยเหมือนชินจังมันไม่สวยนะคะแต่คิ้วของหมอนี่ที่หมอทำให้นี่เพิ่นสิเพิ่นสิวัดแล้วก็ตามโง่เฮงหน้าของเรานะคะออกมาแบบสวยมากๆค่ะเมื่อเจ้าคะขนาดหอบน้องไปนะคะที่แรกนะน้องสาวแอนนี่หอบไปจากที่นี่แค่จะพาไปช้อปปิ้งเดินดูของนู่นนี่นั่นเขาจะไม่สักปากและสักคิ้วเด็ดขาดค่ะเพราะว่าเขาบ่มักค่ะเขาไม่ชอบการแต่งตัวนะคะน้องสาวแอนน่ะแต่พอไปถึงที่สต็อกโฮล์มแล้วไปเห็นแอนทำปากแล้วก็ทำคิ้วตัดสินใจอยู่ที่นั่นเลยค่ะไม่ได้ฉันต้องทำฉันต้องสวยแพ็คคู่เหมือนเธอประมาณนี้ไหมคะมื้อเจ้าคะเพราะว่ามันง่ายต่อชีวิตเราด้วยค่ะมื้อเจ้าคะมันง่ายต่อชีวิตสำหรับสาวๆที่ทำงานมีเวลาน้อยอย่างเราที่เราอยู่ต่างประเทศเป็นว่าค่ะนอนทำงานแล้วก็กลับไปนอนนอนตื่นมามีเวลา ไม่กี่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะเพื่อนๆคะ มีเวลาไม่ถึงชั่วโมงเราต้องรีบแต่งหน้าทาปากแล้วก็มาทำงานนะคะเพราะว่าเฮาสิตื่นมานึ่งข้าวเฮาก็บ่มีพระไว้ให้มาใส่บาตรเด้อค่ะมื้อเจ้าคะเราไม่ต้องมานึ่งข้าวไม่ต้องมาหุงข้าวไม่ต้องมาอะไรเพราะว่าชีวิตที่นี่นะ มันสิเป็นแบบว่าชีวิตทำงานแล้วก็ชีวิตคู่ที่เรียบง่ายทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันสามีก็ทำซอยกันแบบเราไม่ต้องมานั่งว่าเราต้องเป็นแม่บ้านที่ต้องทำอย่างเดียวใช่ไหมคะมื้อเจ้าคะแล้วอีกอย่างหนึ่งการเขียนคิ้วของผู้หญิงกับทาปากของผู้หญิงนี่มันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เด้อค่ะเด้ออย่างหน่อยๆเขาก็ต้องทาปากอย่างหน่อยๆเขาก็ต้องเขียนคิ้วก่อนที่เราจะออกจากบ้านแม่นบ่ค่ะมื้อเจ้าคะแล้วทีนี้มันเป็นอะไรที่จอบตอบโจทย์สำหรับสาวๆทำงานอย่างเราเลยนะคะคิ้วเราไม่ต้องมานั่งเขียนค่ะมื้อเจ้าคะปากเราไม่ต้องมานั่งทานะคะแค่ลิปสติกมันๆแล้วก็จบคิ้วก็ปัดๆแล้วก็จบเมื่อก่อนที่ยังไม่ตัดสินใจไปทำนะคะคิ้วนี่เขียนอยู่เป็นเครื่องชั่วโมงค่ะข้างนี่ใหญ่ข้างนี่น้อยบางครั้งยังไม่เท่ากันเลยค่ะคนแรกที่จะทักเราก็คือแฟนนะคะมื้อเจ้าคะทำไมวันนี้คิ้วเธอถึงไม่เท่ากันค่ะทักเลยค่ะทันทีคนแรกคือคนอยู่บ้านนะคะเพราะว่าแอนไม่เก่งทางด้านเขียนคิ้วนะคะแต่ว่าแอนชอบที่จะแต่งหน้า ถึงแต่งได้ให้เฉพาะตัวเองแต่งให้คนอื่นก็แต่งไม่ได้นะคะแล้วสำหรับแม่หมอนะคะ หมอที่เขาทำที่ที่เยตบอเอ่ยที่สต็อกโฮล์มนี่เขาเป็นหมอคนไทยนะคะนะเขาบ่เป็นหมอต่างชาตินะคะแอนเลือกที่จะทำที่หมอคนไทยแอนจะพูดให้ฟังนะคะเพื่อนเพื่อนแอนน่ะหลายคนต่อหลายคนคิดว่า ทำกับหมอคนไทยแล้วมันจะไม่สวยเลยเลือกที่จะทำกับหมอต่างชาตินะคะแอนสิบอกให้ฟัง โครงหน้าของเรานี่ทางยุโรปเขาจะไม่ชินไม่ชำนาญเหมือนกับช่างที่มาจากไทยนะคะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะ แต่หมอทางยุโรปนะเพื่อนแอนไปทำมาคิ้วเขาจะเป็นอย่างนี้เลยโก่งมากมากค่ะมื้อเจ้าคะแล้วเขาตวัดหางยาวมากเลยนะคะแล้วเขาไม่ได้วัดหงอเฮงของเราเหมือนที่แอนไปนะคะเพิ่นสิแบบว่าเขียนไปตามที่เขาเรียนมานะคะหมอที่นี่นะคะเพิ่นสิแบบว่าทุกอย่างต้องเป๊ะๆตามตำราเหมือนกันนะคะแต่ว่าตำราเพิ่นมันเป็นตำราคนละเล่มไหมค่ะกับเราหงอเฮงหน้าเรามาจากเอเชียนี่เสื้อเถอะค่ะว่าคิ้วกับหน้าเฮานี่จังใดจังใดมันก็สู่สร้างเอเชียบ่ได้นะคะนะหลายคนเพื่อนแอนหลายคนที่ทำกับหมอยุโรปพังนะคะแอนถึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะถ้าคิดเหมือนแอนหรือถ้า ถ้าคิดจะลองทำหน้าและคิ้วนี่ต้องศึกษาให้ดีๆลองดูดีๆก่อนค่ะว่าเอามาวัดกันค่ะว่าหมอยุโรปกับหมอคนไทยอันไหนอันไหนเขาจะทำออกมาเป๊ะกว่ากันนะคะแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าแอนไม่ได้ไม่ได้แค่ ราคาคุยยังเสียไหมค่ะ มันคือเรื่องจริงค่ะ แล้วก็โหงวเฮ้งหน้าของเราเราเป็นคนไทยเราเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เออเธอทำมาสไตล์นี้ทรงนี้มันสิเข้ากับกิจการเข้ากับการค้าขายแล้วก็ริมฝีปากของคุณนี่ ถ้าคุณจะมาปากแปรๆจืดๆซีดๆแล้วก็มาขายของแน่นอนอยู่แล้วค่ะ คนที่เข้ามาซื้อของกับเราเขาก็ต้องอยากเบิ่งความความที่แบบว่าหน้าตาของเฮาบ่แม่นว่าหัวไม่สะ หัวบ่สะ เอา การแต่งหน้าการทำอะไรของเราก็มีส่วนกับการบริการของเราด้วยนะคะเพื่อนๆคะแอนถึงเลือกที่จะไปทำนะคะบ่แม่นว่าหัวกับบ่หวีผมกับยุงลุ่งลั่งหมวกกับบ่ใส่แต่คุณมาขายงานบริการจังซี่มันบ่ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งชุดการทำงานของเฮานี่ก็มีส่วนด้วยเด้อค่ะเด้อเจ็ดวันคุณจะมาใส่เจ็ดสีเสื้อยืดตามสบายนั่นก็เป็นอย่างที่แบบว่า บ่แมนค่ะไม่ใช่นะคะ อันนี้ตามที่จะพูดตามความจริงเลยค่ะ แล้วเรื่องใบหน้าของเฮานี่ ฝรั่งหมอช่างแถบยุโรปนี่เขาก็สิเฮ็ดในสไตล์ของเขาค่ะ เงาหน้าของเฮานี่มันมาจากเอเชียนะคะ เอาง่ายๆว่าขนาดรองพื้นน่ะ ถ้าเป็นรองพื้นของยุโรปน่ะมันยังน้อยมากที่จะเข้ากับหนังหน้าของคนไทยนะคะ หนังหนาของเฮานี่เป็นหนังหนาที่แบบว่าค่อนข้างที่สิหยาบแล้วก็เราเป็นคนผิวสองสีนะคะเพื่อนๆเฮาเป็นคนผิวสองสีอะไรนี่มันสิเข้ากับผิวเฮาได้ยากมากค่ะ ของเขาที่เขาขายเครื่องสำอางเขาอาจจะว่ามันเหมาะกับผิวคนไทยคนเอเชีย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าหนังหนาเฮาบ่ได้เข้าทุกยี่ห้อทุกทุกตารางนิ้วค่ะ เหมือนกับสักคิ้วเหมือนกันนะคะ หนังหนาของเฮานี่เพิ่นเฮาเกิดมาคู่กับ กับหมอที่อยู่เมืองไทยอยู่แล้วกับ อะไรที่อยู่เมืองไทยอยู่แล้วนี่ หรือแถบเอเชียที่เขารู้อย่างฝั่งเกาหลงเกาหลีเขาก็เป็นฝั่งของเราใช่ไหม เขาถึงทำออกมาสวย แต่ยุโรปน่ะบ่แมนค่ะ เพื่อนแอนไปทำมาซี่หาคนกับพังซี่หาคนค่ะ ครั้งหน้านี่คิดว่าจะหอบเขาไปด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสไปเติมไปอะไร หรือเพื่อนๆอาจจะให้พาไปเฉยๆกับพาไปได้ค่ะ คือกันค่ะ เผื่อ แม่ค้าสาวอุดรสิแอบไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปถิ่มหมู่เจ้าไว้อยู่ร้านหมู่เจ้าก็ไปสวยตามใจหมู่เจ้าจั่งซี้ก็ได้คือกันค่ะ คอมเมนต์มาหรือถามมานะคะ หรือเข้าไปที่เพจแอนก็ได้ค่ะหมู่เจ้าคะอ่า สิ่งดีก็การที่แอนมาตอบอยู่บนหน้า YouTube นะคะ เกรงใจเกรงใจหมอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหมอเพิ่นเฮาบ่ได้ตกลงกันกับเพิ่นค่ะหมู่เจ้าค่ะก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะสำหรับสาวๆที่อยากสวยแบบไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าหรือเบื่อแต่งหน้าหรือเบื่อเขียนคิ้วหรือเบื่อทาปากแค่ทาลิปสติกมันก็ไปได้แล้วดูค่ะ เขาสิลอกออกนะคะ นี่ค่ะ เขาสิลอกออกนะคะ หนังหน้านี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ แป้งแคร์ตบๆแล้วก็มาทำงานค่ะ เพราะว่ายังไม่อยากที่จะจะใส่เครื่องสำอางนะคะ สี่วันนี่เป็นวันแรกที่มาทำงานกันเลยอยากสิเบาๆหนาจักน้อยนึงค่ะมื้อเจ้าคะอ่าสำหรับลูกผู้หญิงนี่นะคะ อันไหนที่มันทำให้เรามีความสุข อันไหนที่มันทำให้เราแบบดูไม่แย่ก็ทำไปเถอะค่ะ เกิดมาครั้งเดียวแล้วก็ตายครั้งเดียวนะคะ อย่าสิไปปล่อยโตให้เจ้าของแบบดูไม่สวยถึงเราจะอ้วน ถึงแอนจะอ้วนจะเตี้ย แต่กับหน้าตาแอนจะไม่ปล่อยโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มันสิเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาสดชื่นเปล่งปลั่งแล้วก็เขาเอิ่นอะไรอ่ะเพื่อนๆ ดีขึ้นนะแม่ค่ะ ดีกว่าเราแบบมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่คนชอบก็ว่ากันไป เราจะไปบังคับใครทุกคนให้มาต้องสวยต้องสักคิ้วต้องสักปากจังสิก็บ่ได้ค่ะ แอนถึงว่าอยู่ในคลิปสักปากของแอนนะว่า ถ้าใครไม่ชอบหรือคนไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ แต่ว่ากะบ่ผ่านนั่นล่ะว่าดีค่ะ เบิ่งให้สาวอุดรเนี่ย <laughs> เพื่อนๆค่ะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ แอนคลิปนั้นแอนไม่รู้ว่าแอนจะปล่อยหรือเปล่า เดี๋ยวแอนจะมาปล่อยเป็นคลิปนี้เลยดีกว่า แอนจะไม่ปล่อยหรอกคลิปนั้นแอนจะลบออกไปเลย เพื่อนๆเห็นที่แอนเอาผ้าถุงฝีมือแม่ลงไหมคะ แอนจะมาสมนาคุณหรือมาตอบแทน เอฟ ซี ของแอนทุกทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของสาวอุดรนะคะเนาะ แอนจะไปเขียนไว้ใต้ชุมชนนะคะเพื่อนๆคะ เอาคอมเมนต์ เอาไม่ใช่คอมเมนต์ เอาคำถามไปเขียนไว้ใต้ไต่ซุ่มส้น แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะ แอนจะโพสต์วันหลังค่ะ เดี๋ยวคำถามน่ะก็ง่ายๆนะคะ ใครที่ดูคลิปของสาวอุดรจนจบแล้วก็ติดตามสาวอุดรมาจะรู้เลยค่ะว่าคำตอบคืออะไร คำตอบทุกคำตอบอยู่ในคลิปของสาวอุดรหมดนะคะ แอนจะทำอยู่ห้ารางวัลสมนาคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ แอนไม่สามารถที่จะทำได้หลายๆรางวัลนะคะ เพราะว่าอย่างตี เพราะว่าแม่แอนทอไม่ทันค่ะ แอนจะเอาผ้าถุงที่แม่แอนทอ ถ้าใครอยากได้นะคะ ถ้าใครคิดว่าสวยเข้าไปร่วมตอบคำถามในแอนคิดว่าแอนจะเอาคำถามมาให้เพื่อนๆตอบนี่เป็นสิ้นเดือนนี้ค่ะ เป็นสิ้นเดือนนี้นะคะเนาะ แอนจะเอาคำถามแล้วก็เป็นคำถามที่ง่ายๆเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับร้านของเราโดยตรงเลยค่ะว่าอ่าเป็นยังไงห้าคำถามแล้วก็มาลุ้นซิงซิ่งโศกให้มู่เจ้าซิ่งโศกเด้อค่ะเด้อ เอามาจับสลากว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ผ้าถุงทอมือของแม่แอนไปมีห้าผืนแล้วก็ห้าสีให้เลือกเด้อค่ะเด้ออ่า แต่แอนไม่สามารถทำเยอะได้กว่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้แอนอยากให้จากใจจริงของแอนอยากให้ เอฟ ซี อยากตอบแทน เอฟ ซี ทุกทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามารับชมคลิปของสาวอุดร สาวอุดรไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเพื่อนๆได้เลยค่ะ นอกจากคำว่า ขอบคุณทุกทุกกำลังใจขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกทุกการรับชมและติชมคลิปของสาวอุดร สาวอุดรก็เลยอยากที่สิให้ฝีมือแม่ของสาวอุดรน่ะให้เพื่อนๆได้มีสิ่งที่สาวอุดรคิดว่ามีค่าทางจิตใจที่แม่แอนนั่งทอแล้วก็ ผ้าผืนหนึ่งไม่ใช่ทอหนึ่งวันเสร็จนะคะ ผ้าห้าผืนนี่แม่แอนนั่งทอนี่บ่แม่นว่าแป๊บเดียวค่ะหลายวันเลยทีเดียวนะคะมือเจ้าคะ ถ้าจะให้แอนไปซื้อของตามตลาด gift shop มาทำให้เพื่อนๆแอนทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแอนอยากจะให้ให้สิ่งที่แม่แอนตั้งใจทำแล้วก็แอนรักแล้วก็แอนชอบ แอนอยากจะให้สิ่งนี้กับเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แอนอยากให้ผ้าทอมือของแม่สาวอุดรน่ะให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปเฮ็ดเป็นผ้าถุงหรือเอามาทำเป็นผ้าปูโต๊ะเหมือนของสาวอุดร หรือจะเอาไปฝากเพื่อนฝากน้องฝากนุ่งได้หมดทุกอย่างค่ะ แล้ว คนที่ตอบถูกนะคะ แอนจะส่งของเฉพาะในประเทศไทยนะคะ แอนสิบ่ให้ของต่างประเทศค่ะ แต่เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศสามารถลุ้นตอบคำถามได้ แล้วก็เอาที่อยู่ แล้วก็ให้แม่แอนส่งไปให้ที่เมืองไทยได้นะคะ สิ้นเดือนนี้คำถามของเราจะมานะคะเพื่อนๆคำถามของเราจะมาห้าคำถามนะคะ สิมาให้เพื่อนๆว่าคำถามคืออะไรนะคะ แล้วเราจะจับรางวัลผู้โชคดีนะในวันที่ สามสิบ นะคะ ในวันที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด นะคะ ไม่เกินนี้ค่ะ แล้วแอนจะให้แม่ส่งให้นะวันที่ห้านะคะ หลังจากปีใหม่ไป เพราะว่าแม่แอนแก่แล้วค่ะ บ่สามารถที่สิไปแบบเข่าแถวเลี่ยงคิวได้กับอ่าคนเยอะๆ แอนอยากจะให้คนน้อยๆลง แล้วก็ส่งของให้เพื่อนๆค่ะ เป็นวันที่ห้าหรือไม่เกินวันที่สิบธันวาเออมกรานะคะ ของก็จะถึงเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าให้เวลาแม่แอนนะคะ แม่แอนนะแก่แล้วค่ะ เพราะว่าแอนไม่มีใครที่จะส่งให้เลย มีแค่แม่คนเดียวค่ะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆจากใจจริงนะคะ ใครที่อยากได้ผ้าถุงทอมือนะคะ เพื่อนๆ ใครที่อยากได้ผ้าถุงทอมือรอนะคะ รอคำถามนะคะ รอคำถามสิ้นเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ต้องดูให้จบทุกๆคลิป จะได้รู้ว่าคำตอบคืออะไรเด้อค่ะเด้อ สิใส่คำตอบสิหยอดคำตอบไปให้ในแต่ละคลิปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ สิรู้ว่าคำตอบคืออะไรค่ะ แล้วเราจะปล่อยให้เพื่อนๆตอบคำถามใน ในซุ่มส้นนะคะ ในภาพที่แอนลงแล้วก็มีคำถาม ใครตอบคำถามแอนกสิเขียนซื้อ แล้วก็เอาไปหยอดไว้ในกระปุกนะคะเพื่อนๆคะหยอดในกระปุกทุกๆคนทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือประเทศไทยมีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์สนุกสนานกับแอนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสนุกกันมาดูกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ผ้าถุงทอมือสวยๆของแม่สาวอุดรไปนะคะเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเป็นสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ